สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับก็มาพบกับอาร์มอีกคลิปหนึ่งแล้วฮะหลังจากที่น้องๆโพสไปเยอะมากพี่คะทำไมของที่พี่ใช้ทำไมจำเป็นต้องใช้แต่ของแพงด้วยปะวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมบางทีแบบของถูกๆแล้วมันที่มันใช้ได้โอเคมันมีบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆพี่ก็ไม่ได้ใช้แพงทุกอย่างนะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ก็แล้วแต่บางตัวสมมุติเครื่องสำอางอ่ะบางอย่างก็อาจจะแพงหรือบางอย่างก็อาจจะแบบมีตังค์นิดนึงก็ขอหน่อยสนองนี้ตัวเองแต่บางอย่างพี่ก็ใช้ถูกซึ่งถูกแล้วดีมันก็มีก็พยายามเฟ้นหามันแล้วนะเว้ยซึ่งอ่ะวันนี้ก็โพสไปแล้วแล้วน้องก็มาถามมาเยอะมากพี่คะสบู่อะไรอ่ะ50 บาทคือเอาจริงๆตอนนี้ใช้สบู่ก้อนละ50 บาทอยู่ซึ่งมันเป็นสบู่ตัวขาวคือจริงๆน่ะเห็นหลายแบรนด์มากแล้วมีความรู้สึกว่าสบู่มันเป็นสิ่งที่อยู่กับเราแบบเดียวถ้าเราไปเสียเงินซื้อแบบก้อนละ200 300ความรู้สึกว่ามันก็เกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยมาใช้ตัวนี้ดีกว่าแม่ง50 บาทเองพอใช้ปุ๊บเฮ้ยนางเลิศจ้าเดี๋ยวนะคือตอนแรกอะสะดุดชื่อก่อนที่ตอนแรกที่จะสั่งใช่ไหมเห็นชื่อปุ๊บแล้วแบบอุ้ยไม่ใช่อีดอกสิอีดอกไม่ได้ <laughs> หยาบคายไป คุณดอกคะ รู้สึกแบบพระเจ้าชื่อเธอเอาใจฉันไปเลยดูเธอดูชื่อมันก่อนนะคือโอโมพลัส <laughs> อุ้ยไม่ตอนแรกอะเห็นชื่อฉันแบบเฮ้ยกูซื้อผงซักฟอกมาป่ะวันเนี้ยความรู้สึกแบบโอโมพลัสพระเจ้ากูซักผ้าได้แน่ชัวร์แต่พอเราใช้พระเจ้าเฮ้ยมันตอบโจทย์เรื่องความขาวจริงๆเว้ยแต่มันไม่ใช่เหมือนโอโมพลัสไม่ใช่เป็นผงซักฟอกมาทำเป็นก้อนนะครับมันคือสบู่ถูตัวซึ่งเนี่ยมันมีสบู่เนี่ยมันเป็นสบู่สายรุ้ง ใช้แล้วอันนี้ใช้แล้วจริงๆเลยนะอันนี้คือก้อนข้างในมันนะครับมันอาจจะดูแบบเฮ้ยแพ็กเกจไม่สวยอะไรเงี้ยแต่พี่ตัดไปเพราะว่าคุณภาพมันดีเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาทำแพ็กเกจที่เวอร์กว่านี้มันก็จะไม่50 บาทไงพี่ก็เลยขอเขาไว้ว่าคืออยากจะบอกเจ้าของด้วยนะคะว่าให้รักษาราคา50 บาทอันนี้เอาไว้นะคะคือแพ็กเกจอย่างเงี้ยพี่โอเคแล้วข้างในอย่างเงี้ยได้พี่ใช้ได้พี่เน้นเนื้อข้างในว่าเนื้อข้างในมันโอเคใช้ได้ดีดีพี่ก็ชอบนะคะตัวนี้เนี่ยมันทำไมมันถึงขาวจริงๆเขาบอกว่ามันมีสารสกัดมา5อย่างนะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูมันมีสารสกัดทั้งจากทับมีจากอะไรนะครับทิมองุ่นเลมอนกีวีสับปะรดกูต้าน้ำนม อันนี้ก็ว่าไปก็มีอันนี้ด้วยฮะแล้วก็มาดูที่ส่วนประกอบข้างหลังเนี่ยมันก็จะมี coconut นะฮะโดยไฟนั่นคือน้ำมันจากมะพร้าวเนาะโซเดียมนี้ seed oil อะโลเวล่า rice juice เนี่ยก็เป็นพวกที่พี่พูดไปข้างต้นแล้วคือท้ายสุดเลยเห็นไหมมันมีน้ำหอมด้วยแต่ว่าน้ำหอมมันน้อยมากเพราะว่าพี่ใช้แล้วเนี่ยชอบอย่างหนึ่งคือว่าน้ำหอมมันไม่เยอะไงเพราะบางตัวเนี่ยพอใช้ไปปุ๊บโอ้โห น้ำหอมแบบมึนหัวแล้วพี่เป็นคนฉีดน้ำหอมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบางตัวมันหอมไปพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วใช้แล้วฟอกแล้วมันขาวจริงเดี๋ยวพี่ให้ไปดูตอนฟอกว่ามันฟอกแล้วมันเป็นยังไงนะคะ อันนั้นคือพี่ฟอกแขนให้ดูเพราะว่าไม่อยากไปถ่ายตอนอาบน้ำไงเพราะว่าถ้าถ่ายตอนอาบน้ำมันจะแบบเซ็กซี่ไปแล้วคือห้องน้ำฉันมืดมากพอมืดปุ๊บมองไม่เห็นอีก็เลยต้องไปล้างที่อ่างล้างจานมานะฮะแล้วก็คือเห็นความแตกต่างว่ามันขาวขึ้นจริงๆแล้วคือแต่ว่า คือสบู่ตัวนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นกรดจากผลไม้หรือมันเป็น AHA จากผลไม้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นกรดแล้วมันก็มีเป็น มันก็ทำไงเรียกว่าไงนะพอมันเป็นกรดพอมันทำให้ผิวมันสว่างขึ้นปุ๊บเนี่ยความจริงมันจะสว่างมากสุดคือตอนที่ล้างเสร็จแต่หลังจากนั้นนะมันจะค่อยๆเฟดลงแต่ก็ไม่ได้ว่าเฟดจนมาเป็นผิวเดิมนะแล้วผิวข้อเสียคือมันจะผิวแห้งนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราฟอกเสร็จปุ๊บเนี่ยแนะนำว่าให้ทาโลชั่นเนี่ยประโคมเข้าไปเลยหรือว่าตอนที่ตัวเปียกๆก็ได้โลชั่นหรือพวกสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะซึมได้ดีกว่าการใช้สบู่ทั่วไปด้วยซ้ำ มันจะรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยคือตัวเหมือนเขาเรียกว่าไงนะตัวมันดูดโลชั่นตัวมันดูดสารบำรุงดีขึ้นแล้วเกิดถ้าเกิดเป็นโลชั่นตัวขาวมันก็ยิ่งแบบเพิ่มพูนเข้าไปนะคะแล้วตัวนี้คือมันไม่มีอันตรายนะนี่เขาเรียกว่ามันมีอย.มีอย.มีเลขที่จดแจ้งเรียบร้อยนะคะราคาหลังกล่องเนี่ย80 บาท80 บาทแต่พี่ซื้อมา50 บาทเพราะฉะนั้นแล้วถ้าน้องๆจะซื้อน้องๆต้องซื้อได้50 บาทเพราะฉะนั้นแล้วมาตอบนะเรื่องสบู่ตัวขาวเพราะว่าพี่ยังไม่เคยพูดสบู่ตัวขาวอะไรเลยนะที่มาแนะนำว่าเฮ้ยมันขาวแล้วก็มาลองให้ดูจริงๆซึ่งตัวนี้พี่ใช้แล้วแบบมันคุ้มค่าที่จะลงทุนเพราะมัน50 บาทนะคะคือใช้แบบว่าสั่งมาเป็นร้อยก้อนถูไปเถอะค่ะวันละก้อนถูถูถูเข้าไปแล้วไม่ต้องฟอกทิ้งไว้ แค่ถูแล้วล้างเนี่ยก็ขาวแล้วแต่หรือว่าบางคนมีเวลาเนี่ยอยากจะฟอกทิ้งไว้ก็ได้มันก็จะขาวดีแต่มันก็จะยิ่งแห้งเพราะฉะนั้นแล้วเราฟอกทุกครั้งเนี่ยก็พยายามทาบำรุงแต่ถ้าเกิดคนผิวแพ้ง่ายให้แนะนำว่าให้เอามาลองก่อนแต่พี่เนี่ยคือไม่แพ้นะคะแต่ไม่ต้องถูหน้านะคะเอาถูตัวพอส่วนจุดซ่อนเร้นนั้น จุดซ่อนเร้นนั้นอยากจะถูไหมก็ละไว้ดีกว่านะครับจุดซ่อนเร้นบางคนอาจจะอ่อนโยนหรือบางคนอาจจะกล้าแล้วถ้าเกิดบางคนกล้าแล้วก็อาจจะถูได้แต่ถ้าเกิดบางคนยังแบบบอบบางหรือยังซิงกะซองอยู่ก็อย่าก็ละไว้ก่อนนะคะเอาถูแค่ตัวก็พอนะคะอาบได้เช้าเย็นอย่างเงี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พี่ว่าเฮ้ย ก็เลิศอะ50 บาทก็คุ้มลงทุนแล้วปะมันคุ้มจริงๆนะบางทีเราไปซื้อสบู่ข้างนอกยังแพงกว่านี้เลยเนาะฉะนั้นก็ไปลองดูแล้วกันนะฮะโอโมพลัสเลิศ ขาวสะพรึงนะคะไปแล้วบ๊ายบาย
손가락 걸고 맹세했었던 네가 결국엔 영원한 건 절대 없어. 결국엔.